วันนี้กว่าจะเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรได้ก็เลทล่าช้าไปเกือบ1ชั่วโมงค่ะเนื่องจากองค์ประชุมไม่ครบค่ะและวันนี้นะคะ ทางสมาชิกก็มีการหารือก่อนอาจเป็นไปได้นะคะว่าเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมาห้องประชุมสภาเลิกดึกส่วนในช่วงเช้าวันนี้ก็เข้าสู่การพิจารณามาตรา 25 งบของกระทรวงศึกษาธิการค่ะ เช้าวันนี้ค่ะวันสุดท้ายของการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2569 วาระ 2 และ 3 ค่ะช่วงแรกสมาชิกอาจบางตาค่ะองค์ประชุมยังไม่ครบกึ่งหนึ่งจากเดิมนะคะที่ต้องเปิดประชุมในเวลา 9 นาฬิกาทำให้ประธานในที่ประชุมนั้นต้องดึงเวลาให้สสหารือระหว่างรอให้ครบองค์ประชุมกึ่งหนึ่ง 246 เสียงค่ะหลังจากการพิจารณาเมื่อคืนที่ผ่านมาเสร็จสิ้นในเวลา 1 นาฬิกาค่ะและเมื่อเข้าสู่วาระการพิจารณาเนื้อหางบของกระทรวงศึกษาธิการค่ะแต่ละหน่วยงานและหน่วยงานในกำกับค่ะตั้งวงเงินงบประมาณที่ 133,066 ล้านบาทนายพริศวัชรศิลป์กรรมาธิการเสียงข้างน้อยก็ขอสงวนคำแปลยติปรับลดงบประมาณก่อสร้างอาคารสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด 15 แห่งค่ะวงเงิน 375 ล้านบาทโดยเสนอแนะให้เปลี่ยนจากการก่อสร้างอาคารใหม่เป็นการเช่าสถานที่หรือวิธีการอื่นค่ะหรือใช้อาคารสำนักเดียวกันในหน่วยงานภายใต้กำกับค่ะด้วยหยิบยกชี้เห็นถึงความคุ้มค่าของงบประมาณและความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่แม้จะยังไม่ทราบว่าในอนาคตนั้นร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติฉบับใหม่จะกำหนดบทบาทศึกษาธิการจังหวัดกับเขตพื้นที่ต้องแยกการทำงานหรือไม่ค่ะ
ในชั้นอนุกรรมาธิการครับตอนนั้นหน่วยงานก็ชี้แจงกับผมครับบอกว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาใน15จังหวัดที่เรากำลังพูดถึงนี้ไม่มีพื้นที่เหลือจริงๆ แต่ผมก็อดสงสัยไม่ได้นะครับท่านประธานว่าคำชี้แจงนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่อย่างไรในเมื่อทางปลัดกระทรวงศึกษาธิการเองครับได้พูดขึ้นมาทีเล่นทีจริงตอนหนึ่งนะครับในชั้นอนุกรรมาธิการว่าศึกษาธิการจังหวัดกับเขตพื้นที่การศึกษานั้นอาจจะทำงานในที่เดียวกันยากเพราะเป็นเหมือนน้ำคนละสี ได้ยินแบบนี้ผมก็ได้แต่หวังนะครับ ว่ากระทรวงศึกษาธิการไม่ได้กำลังจะขอเงินภาษีของประชาชนมากลบความล้มเหลวของตนเอง ที่ไม่สามารถทำให้สองหน่วยงานภายใต้กระทรวงเดียวกันสามารถทำงานภายใต้สถานที่เดียวกันได้
ก่อนโหวตวาระ 3 ร่างงบประมาณปี 2569 ช่วงคืนนี้ค่ะเช็คเสียงฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านปัจจุบันสภามีจำนวนสส 492 คนเสียงพรรคร่วมรัฐบาล 11 พรรคนะคะมี 253 บวกๆค่ะก็เพิ่มเติมมาจากเสียงของไทยสร้างไทย 3-5 เสียงและพรรคพลังประชารัฐอีก 1 เสียงค่ะขณะที่เสียงของพรรคการเมืองฝ่ายค้าน 5 พรรคตอนนี้ก็มี 239 เสียงค่ะแต่อาจจะหายไปจากสสที่มีพฤติการสนับสนุนรัฐบาลค่ะ ซึ่งแนวทางการลงมติคืนนี้นายวิสุทธิ์ชัยนรุณประธานวิปรัฐบาลก็ประกาศชัดเจนแล้วค่ะว่าเตรียมกำลังเต็มอัตราศึกเพื่อที่จะโหวตให้งบ 2569 ผ่านได้อย่างราบรื่นไม่มีปัญหาอะไรให้วุ่นวายคาดว่าจะสามารถลงมติได้ ในเวลา 22 นาฬิกาหรือว่า 4 ทุ่มค่ะบวกลบค่ะโดยรัฐบาลย่อมต้องโหวตเห็นด้วยค่ะแต่ว่าฝ่ายค้านนั้นมี2แนวทางค่ะพรรคประชาชนก็จะโหวตไม่เห็นด้วยส่วนพรรคภูมิใจไทยนั้นโหวตงดออกเสียงก็สะท้อนตัวเลข จากผลการโหวตในวาระ2ค่ะขณะที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะช่วง 10 โมงเช้านายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรก็เดินทางเข้ารัฐสภาติดตามการประชุมงบประมาณค่ะวันนี้ก็มีสีหน้าที่สดใสสวัสดียิ้มแย้มทักทายสื่อมวลชนที่ติดตามทำข่าวโดยมีนางสาวจิราพรสินธุไพรค่ะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและสสพรรคเพื่อไทยให้การต้อนรับโดยนายกก็เพียงแต่ยิ้มหวานค่ะแทนคำตอบเมื่อสื่อมวลชนพยายามถามถึงท่าทีการไปศาลรัฐธรรมนูญเข้าสู่กระบวนการสืบพยานในคำร้องคลิปสนทนากับสมเด็จฮุนเซนในวันที่ 21 สิงหาคมนี้โดยไม่ได้ตอบคำถามใดก่อนที่จะขึ้นห้องทำงานบริเวณชั้น 2 หลังห้องประชุมสภาผู้แทนราษฎรภายใต้การรักษาความปลอดภัยของทีมรปภ.นายกรัฐมนตรีค่ะ และในช่วงบ่ายวันนี้นะคะพรรคประชาชนก็มีนัดแถลงท่าทีเรื่องของการโหวตในวาระ3ด้วยค่ะก็ไม่น่าจะผิดคาดอะไรนะคะตามธรรมเนียมปฏิบัติของพรรคประชาชนที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นวาระ1วาระ2วาระ3ก็น่าจะโหวตไม่เห็นด้วยค่ะ